สบายดีพี่น้อง หนาวพี่น้องเอ้ย
สบายดีจ้าปะลุง
สบายดีพี่น้องนุ่งเสื้อตัวเก่าเด้อมันหนาวเด้อ
ซอยหมูพี่น้อง
นี่ บ่ฮู้จักบ่ฮู้ว่าสิกินหยังเลยพี่น้องเอ้ย เบื่อกับข้าวแล้ว
อืม
ก็ได้หุงข้าวมื้อนี้
เอาออกกันยังนะฮะ
ไอ้น้องทองเพิ่น
เอาออกยังน้ำมันเป็นน้ำมันกับมันมันบ่มีซีนแน่นกัน
คั่ว ไอ้น้องทองคั่ว
ใส่
หน่อไม้
น้ำซีนน้ำ
หน่อไม้แห้ง
กินนะ
ใส่หมูให้กินนี่
อืม
นี่
มันกำลัง
พี่น้อง ย้ายเตามาพี่
ต้มก่อนพี่น้องเลย
มันเนี่ย
บ่ไหว ลมแห้งลมพัด
หนาวแล้วพี่น้องเอ้ย ลมต้องย้ายหม่องนะ
ผ่าพื้นมันได้ท้องเลย
เอากระตุ้งกระเทียมมาเลยท้องเด้อ
เอากระเทียมมา
หน่อไม้แห้งพี่น้อง เนี่ย
หอมใหญ่ก็มีเลย
เฮาก็สิอุ่นก่อนเอามาต้มก่อนหน่อยหนึ่งเนาะ ต้มมันไข่จักหน่อย แล้วจังมาผัดใส่หมูนะ นี่หมูสามชั้นพี่น้องเอ้ย ผัดใส่หน่อไม้ จักสิกินหยังบ่ฮู้จักสิกินแหละเบื่อกับข้าวเด้อ นะ ไก่ละเบิ่งฮะ
ทอดข้าวเหนียวเด้อมื้อเช้าข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวซะข้าวเหนียวมา
หมดแล้วสับ เอาเย็นอะไร
อ่อนเลยนะ เออซอยออกยาวๆลงซอยน้อยๆ
นั่นล่ะ
นี่หมูพี่น้อง
หัดเห็ดกับข้าวเลยท้องเลยหัดเห็ดโลดนี่ นี่เอาสักเบื่อมาโปะโปะโลด
สากกระเบือมาทุบ
ง่ายๆเห็ดหยังกันมันบ่ได้ยากดอก อันนี้เขาก็เอาฟืนมาดัง เขาส่อมเอา
เออมือทุบเอาซั่น
เออ พอแล้วอ้าวตัวนี้มันเด็ก
เออ
โอเค เอาออกเดี๋ยวตัวนี้ออก
โอ้พี่น้องลมพิลึกพิลือ ทั้งพี่ หนาวพุ่นน้ำหมอกเลยพี่น้องเอ้ยนะ เป็นน้ำหมอก หน่อไม้มันอันนี้นะจังกันเนี่ย
เดี๋ยว หน่อไม้แบบนี้เอา นี่เอา
ใส่เอาเครื่องปรุงมา
เรียบร้อย
ใส่นี่เลยใส่เอามาปรุง
ใส่น้ำหมูนี่เลย
ใส่ ปรุงใส่ไอ้นี่หมูนี่เลย
หมูเลยเอาเครื่อง
นะปรุงเครื่องเลยหมูนี่เอา ผงนัวลงไป พริกไทยหน่อยหนึง ใส่หลายหน่อยก็ได้พริกไทยนะ
เนาะ
จะหอมเออ
โอ้ยเนาะขลาดออกไปทางนอก
ไทย ไทย
เอาสิลงทอง
น้ำตาล ใส่อีก สดพอ พอให้นะพริกไทยหลาย
เอาแล้วลืม
ห้อย น้ำมันหอยลง
น้ำมันหอยลืม
ไม่น่าคิดว่าน้ำมันหอยกำลังเทผม
อ่ะ
อีก พอ
โอเค เอาทองอัดทุกอย่างเมี่ยนเสร็จไปเลย
โอเค มาได้บัด
ล่างมีดล่างเขียงเลยทองเดิมมีดเขียง
ง่ายๆได้นะพี่น้องเอ้ยเนี่ยเครื่องเฮา บ่ได้ยาก
มีดกับเขียงล่างอย่างดีแหละมุมเมี่ยน่
บ ใส่หอมหัวใหญ่บ่
ซามดำก็เอาเข้าใน บ่
บ่ใส่เนาะ
แม่นสูตรมันนี่พี่น้องนี่
ต้นหอมผักชีมีบ่
หมดแล้วมี
นี่พี่น้อง เนี่ย คนเหมือนกันหน่อไม้เฮาเพราะอะไรที่มันแตกแล้วมันผุแล้ว
เด้มันความเหลืองๆออกมานี่เข้าก้อนอันนี้เด้ เห็นบอล
น้ำนัวมันเนี่ยเนาะ
น้ำเหลืองๆออกนั่นเห็นแหละบ่น้ำนัวพี่สังเนี่ยโอ้ยน้ำขมมาเลยพอวันเบิ่ง
ได้แล้ว
ควันมันออกมานี่เฮาฮู้เลยว่าน้ำขมมันออกแล้วนี่
เด้อ ขิงบ่นี่
แม่ต้องใจสั้นแหละ
บ่ซอยน้อยๆก็ได้น้อยเดียว
บ่เฮ็ดง่ายๆโลด
ขิงนำสามคนพากันเข้าครัวพี่น้องเอ้ย อากาศโคตรเย็นเลยพี่น้องเอ้ย นะ โคตรเย็นเลย ลมตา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  ปีนี้มะม่วงนี่สุดยอดเลยแหละจับดี ที่แรกก็ว่าสิบ่พากันกินข้าวกินน้ำดอก
พอนั่นแหละ
นอนไปนอนมันก็เลยว่า
หอมป้อมบ่ใส่อ๋อ
คิดอยากกินข้าวก็เลยหุงข้าวเจ้าข้าวกิน
น้ำหั่นไว้ใส่ลูก ทิ้งมาไว้อยู่ติ นั่นล่ะ
กินง่ายๆเลยกันประวันพี่น้องเอ้ย
อันนี้ที่
กับข้าว บ่พิถีพิถันหยัง
ไว้ในเตียง
เอาไว้ห้วยหนาบ่
กินแบบง่ายๆแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะ
เอาทิ้งเอาไว้เลยทิ้งหันทิ้งไว้ในกระตุ่มมันนั่นท้องกระตุ่มมะเขือเอาเขา ไว้ในรถบ่ให้ใครมันมาเหยียบยังหมดในนี่ฮะ หลายเนาะ
อ่ะน้องนัดเป็นคนผัดบาดเลย
บ่
<laughs>
ทอง คนหมูนี่
นี่ยังน้อยนี่เลยเอ้า
เหนียว ใส่น้ำมัน
เทลงก่อนรถ
นี่หน่อไม้เฮาเรียบร้อยแล้วเนาะ
การพ่อบอก
หน่อไม้แห้งพี่น้องเอ้ยฮะ
พริกขิงกระเทียมนี่ฮั่น ผัดมันหอมๆเข้าก้นไว้อะไรก็ได้ลูก
นี่หมูก็ปรุงเรียบร้อย
น้ำมันพ่อบ่น้องนั้น
อัน
มักเรียบร้อยนะหัวหอมแล้วเอา หมูลง เอาน้ำใส่ในหั่น
เอาใส่ได้เลย
กระล่นกระล่นก่อน
ล้นก็ล้นแล้วล้น
นี่
มันเหนียวอะไรมันบ่แซ่บมันนัดเนาะคือคนเฮ็ดเนาะ เอาเห็ดเขาบ่
หาหมูสุกบัดนี้
พอนะ
หมูสุกอีกหน่อยหนึ่งจะเอาเนื้อลงเนาะ
ให้หมูสุกก่อนถึงเอาลง
เพื่ออันนี้สิสุกอีกกระบวนของง่าย
เนาะ
เอาลงแล้วเผื่อหมูสุกนำ
อ่ะหมูลงไอ้หน่อไม้ลงก่อนเดี๋ยว
เอาไม้ลงเลย
โอ้เห็นแบบนี้แหละ
หัวหน่อไม้ได้พี่น้องเอ้ย
หาหน่อไม้เฮา
กิน อาหารเวียด
สิ ปาดโตหน่อไม้
เออเฮ็ดคือเวียดเฮ็ดจังซี่แหล้วเนาะนั่นเนาะ
อืม
สุกแล้วก็ตามด้วย ต้นหอมผักชีพี่น้องเอ้ย พริกน้ำปลา นี่เห็นบ่พี่น้อง
กันใส่บ่วงขาวๆบาง
พริกน้ำปลา มี
บางขาวๆ
กระเทียม
ๆบ่มีบ่
มันบ่มี
หมกนาว น้ำปลาผงชูรสเนาะ นะข้าวสวยฮ้อนๆ ตักเลย จ้องตักเขาบ่มีบ่
มันจะเจ้านี่ขาวๆหนาๆเลย
มัน โตงนานๆมันบ่คัก ท้องบางๆมันเสียบ่ท้องบ่สิซื้อมาใหม่ก่อน
ตักเลย
บ่เห็น
อันตักข้าวมันเป็นอะไรซื่อๆข้าว
มันถือหอมมันก็ดำเนาะ
แล้วโพดข้าว
หอมแต่น้องนัดเอ้าหอมลง
รู้อ่ะ
สุดท้ายนี่พี่น้องเอ้ย กินแบบทหารนี่พี่น้องเอ้ย เพื่อนหลังนี่กินบ่ได้พิถีพิถันหยังหรอกกับข้าวกับน้ำ
พอแล้ว บ่ต้องให้มันสุกก็ได้หอมนะ
กินแบบพอเพียง
พอเออไปให้หอมสุก
มา ลงเลย
ค่อยๆได้สุกข้าวเขาเด้อ
นี่ลงมาบาดนี้เพื่อน ผัดหน่อไม้แห้ง นี่ ใส่หมู เนาะหมูโลนึงกิน3มื้อพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย
ยังอยู่บ่หลายเนาะ
มาพี่น้องมากินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย
มันมีระเบียบเขา
เอามาพี่น้องมา นี่เห็นบ่ <coughs> กับข้าว แล้วไปเด้พี่น้องเอ้ยมื้อนึงนะ
บอกกลางมาจับ
เบิ่ง ชิมเบิ่งรสชาติ เป็นจังได๋ คักอยู่บ่ นี่พี่น้อง แซ่บบ่
เอาเลย
นี่
โอเคเป็นแล้วทำไม
เดี๋ยว ครับครับ
นั่นระเบียบเขาจะเผ็ดกินน่ะ
จะใส่หมวกกับมันหนาวเลยพี่น้องเอ้ยหนาวเย็นหู <laughs> เอามาเดี๋ยวน้ำกันพี่น้อง
หมกไปเลยหมก
เอามาพี่น้องมา แซ่บเป็นบ่
ลองกิน
เอามาต้มใน ครับ ต้มจืดคืออะไรคือน้ำเฟ้อน่ะน้ำข้าวปุ้นน่ะ
เอาผมก็ เอาให้ใส่นี่ไม่
กินใหม่แบบนี้มันมีสารไซยาไนด์
ไม่มิดมีบ่ มันเป็นแล้ว โอ้ยมันเป็นปีเลย นี่เขามันส่วนหน่อยที่ปานไทยเวียดนาม ส่วนหลายคนมันก็จะบดตายหากันหมดเลย
เนาะคนอยู่เก่าเนาะ
เอามากิน
เห็นไฟน้ำได้ไปหน่อยไฟอย่างนี้ลงในกล่อง
ฮอด
เนาะ
อ่อนแล้ว
ไปฮอดเลย
เขาจะมาหุ่น
อ่อน
ปลาทุก ตรงเลย แซ่บแห้งมา เนาะ กินต่อ หน่อไม้กินลงไป ของหมักหน่อไม้เลยเนาะทองเนาะ
มื้ออื่นก็แกงเนาะ
อื่นก็แกงหน่อไม้ เวียดนามก็ต้องเห็ดขาย น้อยเดียวเท่านั้นเนาะ
เขาขวดแล้วนะ
อืมก็เลยละไม่แห้งเดียวนั่งแล้วนั่งกับ
ขัวใส่พริกไทยเนาะ
อืมที่ใช้เขาก็ใส่ ขายดีๆเลยแหละ ทำไทยเห็ดมันก็เป็นตาอยากเลย
เป็นเขาขายหลายกล่องเลยเขาซื้อมา
อืมแม่นแหละ
เขาสั่งเป็นกล่องเป็นกล่อง
กล่องหนึ่งอัน40,000
ต่อเดือนมั้ง
หลายอาหารรวมครับ
มีปลามีกล่อง
ปลาเขาก็มาเสื่อมนะครับ เลยเป็นตอนเป็นตอนมาเสื่อมปลา คนเวียดเป็นเขากินก็กินบริข้าวเลย กินอีกวันนั้น
เนาะ
อืม
ครับพี่น้องเลย มันมาหมดแล้ว
เนาะ อืมมันของแซ่บตัวนี้ อืมหมูมันถึง
กับเขาเนี่ย
บ่เลี่ยนอยู่เนาะ
เรื่องเนาะ
เอามาแบบ
ขัวหมู
ซื้อแนวแพงๆ แบบหรูๆหราบ่เนี่ย คือก็มาเฮ็ดแต่งกินมันแซ่บ ถึกปากก็โอเค
เฮ็ดเองมันตั้งแซ่บคือซะเนาะ
มา
อืม เลขลาวก็ออกแล้วมันเนาะ ไปซื้อ ฝันแล้วก็ยินฝัน
เดี๋ยวมันพก
ดวงลงฝัน ลงสุดซื้อ
ต้อง10,000ซื้อเข้าไป
อืมไปมึงเอาไปในตลาดห้องซื้อเนาะ
ซื้อไปได้แล้วถุงเพราะว่ามันกินในรถเนี่ย
ห่อยไว้ก็
ว่าไป
กินแต่ ไปรถตลอดปี เห็นเพิ่น
เขาสละโรงเรียนเนาะ
อืมเลยเขาซื้อเขาซื้อแล้ว อืมพี่เด็กๆเป็นเงินสิมึง
แบบว่าแล้วขาบหนึ่งพี่น้องเลย ได้ไปได้มือหนึ่ง
คาบหนึ่งบ่แม่นมือหนึ่ง คาบแรง
อ่ะลาครับพี่น้องเลย เจอกันคลิปหน้านะพี่น้องเนาะสบายดีสบายดีขอบใจ